ไม่ได้อยากจะทำงานเป็นครูแล้ว หลังจากฝึกสอนเสร็จคือ พอแล้วฉันจะไม่เป็นครูอีกต่อไป แล้วคราวนี้ก็มา
<laughs> ดูเสียงสิ <laughs> ครูเริ่มนึกถึงเด็กที่ Kindergarten แล้วจะ
ด้วยความที่อยากมาครับ ให้ทำอะไรก็ยอมครับ พอเข้าไปเรียนจริงๆ ก็คือก็แอบอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะทุกอย่างมันแบบมันไม่ได้เรียนเป็นภาษาไทยอะครับมันเป็นภาษาเยอรมันหมดเหมือนมันมีช่วงนึงเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแฟนก็เลยบอกว่าให้ลองไปหาที่เล่นไหมอะไรเงี้ยจะได้ใช้ภาษาด้วยเทรนเนอร์ตอบกลับมาว่าแบบ แล้วจะมาได้วันศุกร์หรือวันพุธล่ะ
ไม่ฟังเราเลย Servus
Servus
สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้อง Servus เนาะเพราะว่าเราอยู่กันที่ไหนคะสไปซ์เมืองตอนนี้
สวัสดีครับ ใช่ครับ อยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ingolstadt ครับ Bayern ครับ
แน่นอนพอเรามาอยู่ตอนใต้เราก็เลยต้องทักทายกันแบบชาวเมืองนี้ วันนี้ที่ครูได้มานั่งคุยกับสไปซ์จริงๆตั้งใจมากตรงดิ่งมาจากแบร์ลินเลยนะทุกคนออกกันมาตั้งแต่ 5:30 นะคะสภาพครูวันนี้อาจจะมีเสียงที่ติดขัดไปบ้างต้องขอโทษทั้งสไปซ์แล้วก็ขอโทษทั้งคนดูด้วยเพราะว่าเป็นหวัดแต่ว่าไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางการคุยกับสไปซ์ในวันนี้ได้เพราะว่าตั้งใจมาหลายเดือนหลายหลายนานมากสไปซ์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่เยอรมนีคะเล่าให้เราฟังเบื้องต้นก่อน
ตอนนี้นะครับเป็น Pädagogische Ergänzungskraft ครับก็คือมันเป็น synonym ของ Kinderpfleger ครับก็คือทำงานใน Kindergarten ที่เยอรมนีครับ
ก็คือจะเรียกได้ง่ายๆให้คนเราเข้าใจง่ายๆก็คือแบบว่า ครูผู้ดูแลเด็กอนุบาลอยู่เนาะอยู่ในอนุบาลดูแลเด็กรักเด็ก
ครับ
<laughs> อย่าทำสีหน้าแบบนั้น <laughs> อย่าทำสีหน้าแบบนั้นคราวนี้หลายๆคนนะคะที่อาจจะเคยเขียนถามเข้ามาก็สนใจอาชีพนี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า อาชีพในส่วนของ Kindergarten เนี่ยก็ค่อนข้างขาดแคลนในเยอรมันแต่ว่าหลายๆคนก็ยังกลัวเรื่องภาษาเรื่องนู่นเรื่องนี้วันนี้ก็เลยได้โอกาสมาคุยกับสไปร์ตรงนี้ย้อนกลับไปก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นพี่ครูพี่เลี้ยงเด็กอนุบาลที่ Ingolstadt ในวันนี้ค่ะจริงๆที่ไทยคุณก็เรียนครูเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณเรียนที่ไหนอะไรยังไงเอ่ย
ที่ไทยไปจบการสอนสุขศึกษาและพละศึกษาที่ม.บูรพาครับแล้วก็เคยไปเป็นครูนิสิตฝึกสอนครับอยู่ปีหนึ่งครับ
ก็คือเรียนจบแต่คือยังไม่เคยเป็นครูเต็มตัวนะแต่ว่าเคยเป็นครูนิสิตเนาะครูฝึกสอนแล้วก็ได้มีแบบเก็บบรรยากาศมาบ้างคราวนี้พอเรียนจบแล้วช่วงเวลาตรงนั้นนะคะก็คือกรุยทางมาเยอรมันเลยเหรอก็คือยังไม่ได้ไปทำงานจริงๆ
ยังไม่เคยครับ ช่วงเวลาตอนนั้นนะครับตอนจบมันเป็นช่วงโควิดพอดีพอจบปุ๊บมันก็คือยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับก็ ยังติดภาระเรื่องทหารอยู่ก็ไปเป็นทหารก่อนไปเป็นสมัครไปเป็นทหารแล้วก็ช่วงเป็นทหารก็เหมือนแบบ หาข้อมูลเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับมีเพื่อนแบบว่าไปมีเพื่อนก็คือบอสใช่ไหมครับเขาเหมือนไปเคยไปอยู่จีนมาแล้วไปรู้สึกว่าสนใจแบบเฮ้ยบอสแบบมีความคิดแบบ เออได้มันได้มาถ้าเกิดเราได้ไปอยู่ต่างประเทศนี่มันน่าจะแบบ เปิดโลกเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้ก็เลยลองหาข้อมูลว่าโอเคมีที่ไหนบ้างที่เราพอจะ ไปอยู่ได้แล้วก็ตอนแรกคือไปไม่อยากจะเปลี่ยนสายงานครับไม่ได้อยากจะทำงานเป็นครูแล้วหลังจากฝึกสอนเสร็จคือพอแล้วฉันจะไม่เป็นครูอีกต่อไปแล้วคราวนี้ก็มา
<laughs> ดูเสียงสิ <laughs> ครูเริ่มนึกถึงเด็กที่ Kindergarten แล้วจะเจอกับครูสไปรท์ในมิติไหนอาจจะไม่เป็นครูอีกต่อไปแล้วยังไงคะ
ครับก็คราวนี้ก็เลยหาแบบมาเจอ Ausbildung ครับที่เยอรมันคิดว่าอ๋อเรียนไปด้วยมันน่าจะพอเป็นไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่สำคัญคือเราต้องเรียนภาษาเยอรมันครับก็ ตอนเป็นทหารใช่ไหมครับก็เหมือนแบบหยุดมาก็ไปซื้อหนังสือภาษาเยอรมันมาเล่มหนึ่งแต่เหมือนอ่านเองเนี่ยครับมันยังจำไม่ค่อยได้แล้วบังเอิญช่วงนั้นช่วงโควิดใช่ไหมครับเหมือน มันแอปหาคู่อย่างเงี้ยครับมันปักฟรีทั่วโลก
อ๋อเราก็เลยปัก
ก็ทักไปเลยครับ Wie geht's dir 100 รอบก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็จำได้ครับฮัลโหลฮัลโหล
แต่ได้มาด้วย ได้มาด้วย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาลงตรงนี้ ก็คือสรุปได้ว่าก็คือเรียนจบการสอนเนาะก็ที่ไทย แต่ว่าไปเป็นทหารก่อน แต่ว่าในช่วงนั้นก็คือหาโอกาสให้ตัวเองได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วจากการหาข้อมูลเนี่ยมันก็ปิ๊งมาที่ Ausbildung ที่ประเทศเยอรมนี เพราะว่าเรียนไปได้เงินไปพูดง่ายๆว่า budget เราก็มีจำกัด เราก็มองหาลู่ทางที่มันจะ save เราที่สุด พอมาเป็นตรงนี้ในระหว่างนั้นก็เรียนภาษาไปนิดหน่อย พอพ้นจากการเป็นทหารมาปุ๊บ คราวนี้เราก็เริ่มเรียนภาษาเยอรมันจริงจังเลยไหมคะ
ใช่ครับเริ่มเรียนภาษาเยอรมันอย่างจริงจังครับ
พอเรียนไปแล้วในระหว่างนั้นที่บอกว่าปักไป100อ่ะก็สำเร็จมาด้วย ก็คือสร้างความสัมพันธ์ด้วยเพราะคุณบอกว่าเรียนในไทยต่อให้จะเรียนเองหรือไปเรียนที่โรงเรียนมันไม่ได้ฝึก การที่เราได้มีเพื่อนหรือมีความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเจ้าของภาษา มันอาจจะมีโอกาสให้เราได้ฝึก ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เลยเกิดความคิดต่อเนื่องมาว่าโอเคตอนเนี้ยเราก็เรียนภาษามาได้ระดับหนึ่งเราก็เลยได้ข้อมูลมาจากไหนคะว่าเออ งั้นมาได้แล้วมันมีลู่ทางมันมีตำแหน่งอยู่ที่นี่อยู่ที่เยอรมนี
อ่านเพจคุณครูด้วยแล้วก็แบบเหมือนดูข่าวอะไรเงี้ยครับเพราะที่เยอรมันเขาขาดแรงงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขาดเกี่ยวกับเหมือนครูอนุบาลก็เลย <sighs> ด้วยความที่อยากมาครับให้ทำอะไรก็ยอมครับสมัครมาก่อนก็ได้ครับ <chuckles>
อ๋อก็เลยคุณก็เลยบอกว่าอะงั้นเราลองแบบหาดูว่ามันมีตำแหน่งอะไรตรงเนี้ยที่ไหนแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเชื่อมโยงว่าเราอาจจะหาในเมืองที่แบบเออเรามีแฟนอยู่ใช่ไหมคะเพื่อให้มันง่ายขึ้นแต่ก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่า
ใช่ครับ
ต้องให้เห็นชัดเจนว่าในการมาของสไปรท์เนี่ยไม่ได้มาเกี่ยวกับการแต่งงานหรืออะไรมาด้วยการที่จะมาทำงานเนี่ยแหละแต่แค่มีโชคดีที่มีคนเรียกได้ว่ามีแฟนแล้วกันอยู่ที่ปลายทางเนาะก็คือ
มีผู้อุปถัมภ์ไหมครับ
<laughs> โอ้โฮเขามีคนเลี้ยงนะทุกคนทุกคนต้องปักหาให้ได้แล้ว
<laughs>
แล้วทีนี้เราก็รู้ว่าที่เมืองเนี้ยมีตำแหน่งตอนแรกเท่าที่ครูเข้าใจเราคุยกันหลังบ้านมาก่อนอะนะคะคุณจะขอวีซาเพื่อมาทำงานตัวนี้เลย
ใช่ครับ
แต่มันก็ติดขัด
ติดขัดมาครับไปสถานทูตมา10รอบครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะเรียกเอกสารเหรอคะ
เขาเหมือนแบบว่าต้องการให้เราไปเทียบวุฒิแล้วคือที่ Bayern น่ะมันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเทียบวุฒิแล้วมันเทียบไม่ได้อะครับคือไปก็พยายามติดต่อทุกทางอะครับแล้วก็เหมือนได้คำตอบว่ามันไม่ต้องเทียบก็ได้นะ
ต้องบอก background หลายๆคนนะคะที่อาจจะเพิ่งสนใจเนาะเผื่อคนเพิ่งมาดูว่าในการเทียบวุฒิเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเมืองขึ้นอยู่กับรัฐด้วยซึ่ง Bayern น่ะเขาเข้มข้นมากคือมันไม่ได้เทียบได้ไงคือที่อื่นก็ไม่ง่ายแต่ Bayern ก็ยิ่งยากไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราพยายามกันอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวนายจ้างอ่ะโอเคอยากจะรับคุณคืออยากจะได้มาเถอะ เราพร้อมรับเนาะเข้าทำงาน แต่ในเรื่องเอกสารของสถานทูตมันไม่ได้ มันต้องการเอกสารนั่นนู่นนี่มากมายทำยังไงล่ะคราวนี้มาด้วยวิธีนี้ไม่ได้
เปลี่ยนเป็นวีซ่าเรียนภาษาครับมาด้วยวีซ่าเรียนภาษาก่อนพอเรียนภาษาจบก็ค่อยเริ่มทำงานครับ
นั่นหมายความว่าคุณมาด้วยวีซ่าเรียนภาษาแล้วคุณก็มาเรียนภาษาจริงๆนั่นแหละ
ใช่ครับ
แต่พอจบคอร์สแล้วอะค่ะ ก็ไปสมัครก็คือไปต่อยอดในที่ทำงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้
ตอนจบคอร์สก็คือตอนนั้นยังเริ่มงานไม่ได้ครับเพราะต้องรอArbeitserlaubnis ครับครับ
ก็คือใบอนุญาตทำงานตัวนี้นั่นแสดงว่าตอนที่คุณได้วีซ่ามาเรียนภาษา
ใช่ครับ
คุณมาเรียนในระหว่างที่เรียนภาษา คุณก็ไปยื่นขอ ไอใบอนุญาตตัวนี้เลยเพราะว่าคุณมีนายจ้างเราก็เอาไปยื่นกับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเนาะว่าโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันจะทำงานขอใบอนุญาต ในที่สุดก็ได้ใบอนุญาตตัวนี้มา นานรอนานเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> ถอนใจหลายรอบมาก
6เดือน 6เดือนครับ
อ๋อก็คือ6เดือนเลยกว่าจะได้มา
ครับ
ซึ่งพอได้มาแล้วก็เลยเป็นทำให้เราสามารถเข้าทำงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันได้
ใช่ครับ
การเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กอยู่ในสถานโรงเรียนอนุบาลแบบนี้วันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างคะ
โอ้โฮ
โอ้โห <laughs> มันยังไงไหนพูดสิ
<laughs> วันมึงที่มันต่างกับไทยมากคือโรงเรียนอนุบาลที่เยอรมันจะไม่มีการเรียนการสอนครับจะปล่อยให้แบบเด็กแบบ เล่นกันทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำแล้วก็ที่นี่จะไม่มีแบบว่าระดับชั้นอนุบาล1
เล่น
2 3อะไรครับจะรวมกันไปหมดเลยเด็กเล็กเด็กเด็ก ของที่ไปดูคือ3ขวบถึง5ขวบก็จะอยู่รวมกันไปเลยวันวันหนึ่งทำอะไรตอนเช้าเปิดมาก็จะต้องทำ Morgenkreis ครับก็คือเหมือนแบบทำเป็นวงแล้วก็คุยกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างวันนี้ใครเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยหรืออย่างเช่นแบบว่าเสาร์อาทิตย์ใครไปทำอะไรมาบ้างแล้วก็มีเล่นเกมอะไรกันนิดหน่อยครับพอเหมือนพอจบ Morgenkreis ใช่ไหมครับเวลากินข้าวเช้าก็จะอยู่ที่ประมาณ8โมงถึง10โมงครับก็ใครจะข้าวเช้าเนี่ยก็จะไม่ใช่โรงเรียนจัดให้นะครับเป็นเหมือนแบบว่าผู้ปกครองครับใครจะบางคนกินมาจากบ้านบางคนก็ฉันไม่กินอะไรอย่างเงี้ยครับฉันมีความแบบฉันวันนี้ฉันไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอกินข้าวเช้าเสร็จประมาณช่วง10โมงถึง11โมงก็คือปล่อยเด็กเล่นอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
พกมาเองเหรอ แต่ในการที่เราบอกว่าปล่อยเด็กเล่นเนี่ยก็คือเราซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงอะก็ต้องมีเขาอยู่ในสายตาคอยดูแลให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่นไม่แกล้งกันหรือไม่เกิดอันตรายที่มันดูแบบใช่ไหมก็คือคลาดสายตาไม่ได้แหละแต่ว่าในเด็กกลุ่มหนึ่งไม่ใช่สไปซ์คนเดียวไหมคะต้องทำงานร่วมกับครูพี่เลี้ยงคนอื่นด้วยไหมเอ่ย
ใช่ Kindergarten กลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีครูประมาณ3-4คนครับอยู่ในกลุ่มแล้วก็บางทีก็จะมีพวกเด็ก แบบเด็กฝึกงาน Praktikanten อย่างเงี้ยครับมาอยู่ด้วยครับ
ต้องบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้สไปซ์ไม่ได้ทำ Ausbildung แต่ว่าเป็นทำงานเต็มตัวแหละเนาะก็ทำมาเท่าไหร่แล้วนานเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ยงานเนี้ยปีนึงแล้วเนาะ
ประมาณปีหนึ่งกับอีกประมาณ2เดือนครับ
ปีนึงกับอีกประมาณ2เดือนสีหน้าจะถอนใจอยู่ตลอดเวลา <laughs> ก็คือได้คุยกันหลังบ้านว่างานนี้ก็ดีแต่ว่าถ้ามีโอกาสในโอกาสต่อๆไปก็จะอาจจะพัฒนาตนเองและอาจจะเรียนอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วก็ move ต่อไปเอาไว้ move อาชีพก่อนเดี๋ยวครูมาถามอีกรอบนึง <laughs> แต่ พักเรื่องทำงานไว้ก่อน เรารู้แล้วว่าสไปร์ทำอะไรนะคะ น่าสนใจแค่ไหน คราวนี้ม้วนกลับมา อย่างที่คุณบอกเนาะเช้าขึ้นมาก็ต้องจับกลุ่มคุยนั่นนู่นนี่ หรือแม้แต่ว่าเวลาที่ผู้ปกครองมาคุยกับเราถามเราก็อาจจะอยากรู้ว่าลูกเขาเป็นยังไง แน่นอนว่างานเนี่ยใช้ภาษา 100%ถูกต้องไหมคะ
100%ครับ คือตอนที่ไปเริ่มทำงานใช่ไหมครับคือด้วยความที่เพื่อนร่วมงานของไปอะครับเขาเลิกงานตอนประมาณบ่ายโมงหลังจากประมาณบ่ายโมงปุ๊บไปก็ต้องโซโล่คนเดียวตลอดเลยครับเหมือนแบบเหมือนตั้งแต่เริ่มทำงานมาไปคือแบบว่าอ้าวอ๋อก็สังเกตคนอื่นว่าเขาทำกลุ่มอื่นๆนะครับว่าเขาทำยังไงอ๋อเขาต้องรายงานผู้ปกครองเนาะวันนี้ลูกเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกเขาบ้างครับ ก็เยอรมันเท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นขอเจาะในเรื่องของการเรียนภาษาเยอรมันของสไปร์หน่อย คือจริงๆสไปร์เรียน A1 กับ A2 มาจากที่อื่นเนาะก่อนที่เราจะมาเจอกันใน B1 แน่นอนว่าเราไม่ไปบอกนะคะว่าการเรียนนั้นดีหรือไม่ดี เพราะว่าเขาเชื่อว่าในการเรียนทุกๆแบบอะมันมีข้อดีและข้ออาจจะข้อจำกัดของการแต่เป็นอันว่าคุณก็เรียนมาตรงนั้นจำได้ว่าตอนที่คุณน่ะจะมาจอย B1 กับเรา ความกังวลเบื้องแรกทั้งของคุณเองและของพวกเราที่คุยกับคุณตั้งแต่ตอนที่คุณสมัคร เพราะว่าอาติเนาะพี่อาติเขาจะซักอะซักเหมือนซักประวัติคนไข้ว่าแบบคุณเรียนยังไงมา
<chuckles>
เพราะว่าเรากังวลว่าสิ่งที่คุณเรียนมากับสิ่งที่เราจะมาเรียนด้วยกันอะมันแมทช์กันไหม ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือคุณเรียนอาจจะก่อนหน้าเป็นภาษาไทย เรียนภาษาเยอรมันด้วยภาษาไทย แล้วในคอร์สของเราตอนนั้นเป็นคาทาลีน่าเนาะ
ใช่ครับครูแคทครับ
ค่ะ มาเรียนตอนมาจอยกลุ่มช่วงแรกๆอะค่ะ ยากไหมท้อไหม มันเป็นยังไงยังจำความรู้สึกได้ไหมสไปซ์
หลังจากที่พี่ตีพูดไปใช่ไหมครับแบบว่าเหมือนเรียนแบบมันจะมีการเรียนที่แตกต่างอย่างไปก็ไปเปิดคอร์ส syllabus ทั้งหมดนะครับของ BI ที่จะต้องเรียนนะครับก็คืออ่านมันทั้งหมดก่อนพอเข้าไปเรียนจริงๆก็คือก็แอบอึ้งอยู่เหมือนกันนะครับเพราะทุกอย่างมันแบบมันไม่ได้เรียนเป็นภาษาไทยอะครับมันเป็นภาษาเยอรมันหมดแล้วก็ครูแคทอย่างเงี้ยครับเขาก็พูดไทยไม่ได้
<laughs> ใช่เขาพูดไม่ได้หรอก
ก็ใช้ความอดทนประมาณนึงครับแต่แบบเวลาก่อนที่คลาสจะเรียนอย่างเงี้ยไปจะอ่านก่อนทุกครั้งที่จะมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็แบบมีเวลาตอนนั้นคือแบบตอนนั้นก็คือเหมือนมันช่วงโควิดแล้วก็เหมือนงานก็ยังไม่แบบยังไม่ได้ทำเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยก็มีเวลาว่างก็อ่านไปก่อนอย่างเงี้ยพอไปรู้ว่าไปแบบค่อนข้างจะช้าอะไรเงี้ยครับมีเวลาเราเตรียมตัวเต็มที่เราทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพอไปคลาสก็คือแบบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่เรารู้สึกว่าโอเคเราสู้ตายอะไรอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
เราเตรียมตัวเต็มที่เลย แล้วในจุดตรงนั้นนะคะที่มันเรียกได้ว่าเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงของการเรียนภาษาครั้งยิ่งใหญ่ของสไปซ์แหละ เพราะว่าจากเรียนแบบอาจจะละมุนละม่อมมาก่อนมาเข้าแพลตฟอร์มของ EINS by DAO ที่มันแบบ เราเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้ภาษาเยอรมันต้อง แต่ท้ายที่สุดเวลาที่คุณ go and flow ไปเรื่อยๆอะค่ะพอเวลาในคอร์สผ่านไปมันดีขึ้นไหมคะ
แน่นอนครับดีขึ้นมากครับเหมือนแบบเพื่อนในคลาสอย่างเงี้ยครับไปเรียนกับตอนนั้นเรียนกับพูดได้ไหมครับเรียนกับพวกนนท์นะครับตอนที่แบบเหมือนจับกลุ่มครั้งแรกไปอยู่กลุ่มกับนนท์แล้วเข้าพูดกับนนท์พอโอ้โหไปเห็นนนท์พูดได้แล้วแบบฉันพูดไม่ได้เลยฉันต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเครียด
ได้ แล้วทำยังไงอะ
ก็พูดกับครูแคทไปเลยครับพูดเป็นภาษาอังกฤษนะว่าขอพูดแบบผิดๆได้ไหมอะไรเงี้ย Can I speak incorrectly
แล้วเขาว่าไงคะ
เขาบอกพูดเลยพูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นเหมือนแบบว่าตอนจบคลาสใช่ไหมครับเหมือนพวกนนท์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนคนอื่นก็ทักเนี่ยบอกหืมพูดดีขึ้นเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภูมิใจเลยไหมตอนนั้น
รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วตอนเรียนจบอะมันมีช่วง process ของการที่เทียบวุฒิเทียบอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันยังไม่ได้เทียบวุฒิprocess ในการที่จะยื่นเรื่องมาเรียนที่นี่ใช่ไหมครับเหมือนมันใช้ระยะเวลายาวนานมากครับแล้วไปคิดว่าโอเคแล้วเหมือนแบบถ้ายิ่งเราไม่ได้ใช้ภาษาเยอรมันนานๆอะ มันจะรู้สึกแบบ เหมือนมันจะลืมอะครับไปก็เลยแบบว่าทำยังไงดีเนาะที่เราจะทำให้เราได้ใช้ภาษาเยอรมันเรื่อยๆไปก็ไปสมัครงานที่พัทยาครับไปมีวิทยาลัยที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเคยแบบไปสมัครงานที่พัทยาแล้วก็ทุกวันศุกร์เนี่ยครับไปก็จะแบบ ไปวิ่งวิ่งไปหาด
หาคนเยอรมันคุยด้วยเหรอ <laughs>
ถูกต้องครับไปหา แบบบางทีมันก็ได้ผลนะครับคุณครูคนเยอรมันคนแรกที่ไปเจออะเป็นคนเยอรมันที่พูดไทยได้เขาพูดกับไปเป็นภาษาไทยแต่ไปก็ตอบเป็นเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแบบ โอ้ คุ้มค่าแล้วที่ตังค์ที่ฉันเสียไป
คุ้มค่าตังค์ที่เสียให้ EINS by DAO เอ๊ะครูควรภูมิใจหรือครูควรอะไรแต่เรียกได้ว่าก็จะต้องบอกทุกคนนะคะบอกแบบนี้แหละว่าครูเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะมาใน
<laughs>
way เหมือนสไปคือมารู้จักเราทีหลังแล้วเอาวะลองเขาดูสักทีนึงแต่ว่าในความหนักช่วงแรกแต่พอเราเต็มที่กับมันคุณใส่เต็มร้อยแล้วพอมันผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยมันเห็นพัฒนาการตัวเองแล้วมันก็คุ้มแล้วเนาะ
รู้สึกแบบคุ้มมากครับ <laughs>
เรามาจบแบบนี้ได้อย่างไร แล้วก็หลังจากนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเราเรียนภาษาจนถึง B1 แล้วก็มาขอวีซ่าเรียนภาษาแล้วก็มาที่นี่แล้วก็จนทำงานนี้คราวนี้ครูจะต้องบอกทุกคนว่าสไปซ์เป็นอีกหนึ่งลูกศิษย์ที่ได้อย่างใจครูมากคืออะไรรู้ไหมคุณเพราะว่าครูพยายามจะบอกในไลฟ์หรือในอะไรตลอดเลยในห้องเรียนตลอดว่าเวลาที่ คุณมาคุณไปทำกิจกรรมนะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ใช้ภาษาเพื่อที่แบบคุณจะได้มีเพื่อนมีสังคมแล้วมันถึงจะไปต่อได้ได้ดังใจมากมาอยู่ที่นี่คุณทำอะไรไหนไหนไหนคุณบอกเพราะเขาเขียนมาบอกครูด้วยค่ะคุณไปทำอะไรคุณบอกครูดูเด่นดังมากเลยครูดูลูกศิษย์เด่นดังมากเป็นยังไงคะ
อาจจะเป็นความโชคดีของไปมั้งครับเหมือนตอนไปเรียนมัธยมไปจบโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีก็พอจะเล่นวอลเลย์บอลได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ถ่อมตัวถ่อมตัว
<chuckles> เหมือนมันมีช่วงหนึ่งเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแฟนก็เลยบอกว่าให้ลองไปหาที่เล่นไหมอะไรเงี้ยจะได้ใช้ภาษาด้วยก็ลองไปเล่นวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ยครับไปหา Verein เข้าตอนแรกก็คือแบบส่งอีเมลไปเยอะมาก เต็มเต็มเต็มหมดแล้วคราวนี้ก็เลยส่งไปอีเมลแบบมีอีเมลที่หนึ่งเขาใกล้ๆบ้านเนี่ยเขาเลยบอกให้ลองไป test ดูวันเดียวผ่านครับ
เขาว้าวเลยแหละใช่ป่ะเขาอยากได้ตัวเราทันที
<laughs> พอเล่นได้ครับพอเล่นได้พอยังโชคดีที่พอเล่นได้แล้วคราวนี้พอแบบเขาเห็นว่าเราเล่นได้แบบเหมือนพอจะจอยกับทีมเขาได้อะไรเงี้ยครับ
<laughs>
โอ้โห
คราวนี้ไม่หยุดเลยใช่ป่ะ
ไม่หยุดครับแล้ว
เรียกเราไม่หยุดเลยใช่ป่ะ
<chuckles> คือแบบอย่างเช่นช่วงเนี้ยไปอยากจะอ่านหนังสือใช่ไหมครับไปบอกว่าเหมือนไปก็เขียนไปบอกเขาว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งนิดนึงอาจจะอ่านหนังสือเทรนเนอร์ตอบกลับมาว่าแบบ แล้วจะมาได้วันศุกร์หรือวันพุธล่ะ
<chuckles> ไม่ฟังเราเลย ไม่ฟังเราเลย แต่จะบอกทุกคนว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ พี่ยุตีแบดอย่างเงี้ยค่ะก็คือเวลาเขาจะมีเขาเรียกว่า Turnier เนาะแข่งกันอะไรแบบเนี้ยโอ้โหสายไหมเลยแหละ มาช่วยแข่งให้หน่อยมาช่วยแข่งให้หน่อยแล้วก็สำคัญคือที่คุณส่งรูปส่งอะไรมาให้ครูดูเดี๋ยวเราจะ insert ให้ทุกคนดูนะคะว่าในบริบทของการไปเล่นตอนนั้นน่ะคือทั้งทีมเป็นเจ้าของภาษาเป็นคนเยอรมันทั้งหมด แล้วคุณเป็นต่างชาติคนเดียวคือมันเป็นการเรียนภาษาเยอรมันในอีกบริบทหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะพูดกับคุณอ่ะเขาอยากพูดกับคุณเลยเพราะว่าเราเล่นเก่งอ่ะยังไงเราต้องพูดกับฉันจนกระทั่งได้เป็นกรรมการเลยนี่ครูเห็นป้ายเลิศมากมันเป็นยังไงนะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นเป็นเหมือนแบบเพื่อนเขียนมาบอกครับบอกว่าให้เหมือนแบบไปเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบเขาจะไปอะไรสักอย่างไปก็ไม่ได้อ่านให้ละเอียดอะไรเงี้ยครับบอกเออไปเป็นเพื่อนหน่อยไปก็โอเค
เกี่ยวกับการแข่งวอลเลย์บอล
ใช่เกี่ยวกับการแข่งวอลเลย์บอลครับคือวันนั้นเป็นวันเสาร์แล้วกันครับเหมือนแบบว่า วันเสาร์แล้วเหมือนจริงๆวันนั้นไปมีแข่งแล้วเขาก็เหมือนมาถามไปอะไรเงี้ยว่าวันพรุ่งวันอาทิตย์จะว่างไหม จะชวนไปอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเกี่ยวกับวอลเลย์ไปก็โอเคเพื่อสังคมเพื่อภาษา
<laughs> สังคม
ฉันไปได้ก็โอเคก็ไปไปปุ๊บก็คราวนี้เขาให้กรอกนู่นกรอกนี้ก็เออโอเคคงไปเฉยๆแล้วมั้งก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดพอเป็นไปถึงที่แบบที่ที่นัดกันใช่ไหมครับก็ไปนั่งในแบบคลาสแบบแบบเหมือนบรรยายแบบงงๆก็เอ๊ะให้เรามาทำอะไรเนาะ สักพักอ๋อให้เรามาอบรมผู้ตัดสินอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ได้ขึ้นบิลบอร์ดด้วยนะคุณ
อ๋อบิลบอร์ดนั้นที่แข่งครับอันบิลบอร์ดอันนั้นที่แข่งครับแบบแบบทีมกีฬาก็จะได้ขึ้นบิลบอร์ดไปแบบเหมือนที่เนี่ยเวลาจะตัดสินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องแบบมีแบบไปใช่ครับมันต้องไป
อ๋อนี่ที่แกง เทรน
train แล้วไปแค่แบบตายแล้ว ไม่รอดแน่เลย
เรารอดไหม
รอดครับ
เราได้เคยตัดสินบ้างยังคะ
ที่เคยครับโอ้โฮคุณครูครับแต่จริงๆอะไปเคยตัดสินที่ตอนอยู่มบูอะไรเงี้ยครับเพราะเวลาตอนไปตัดสินที่มบูอย่างเงี้ยครับก็จะผู้ตัดสินก็จะแบบเหมือนได้ตังค์อะไรเงี้ยครับก็เก็บเหมือนหาเงินตรงนั้นแล้วเก็บไว้แล้วก็เอามาเพื่อแต่เงินพวกนั้นอะไปก็เก็บไว้แล้วก็ไปลงเรียนกับคุณครูนะครับจริงๆครับ
อา <laughs> รู้
คือไปตอนไป
ครูรู้สึกผิดแล้วนี่
มหาลัยอะมหาลัยอะไปแบบว่ารับจ้างคุณครูทำแบบไปดูวิจัยตรวจวิจัยยกหนังสือหรือไม่ก็เหมือนแบบว่าไปตัดสินอะไรอย่างเงี้ยครับเคยโบกปูนก็เคยไป
<chuckles>
<chuckles> อาจารย์ที่บ้านเลยครับ
ก็คือเรามีประสบการณ์เป็นผู้ตัดสินอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยว่าเป็นผู้ตัดสินที่นี่ซึ่งก็ต้องใช้ภาษาเยอรมันนั่นนู่นนี่ดูเกมอะไรสื่อสารแบบภูมิใจ ภูมิใจต้องบอกทุกคนแบบนี้นะคะว่าหลังจากที่เราเจอกันไปก่อนหน้านี้ก็คือสไปซ์มาได้ประมาณปีหนึ่งน่ะโดยประมาณแล้วคุณไปเที่ยวเบอร์ลินแล้วเราได้เจอกันเนาะใน
<chuckles> ขอบคุณครับ
Biergarten อะไรเราได้ยินคุณคุยกับแฟนหรือคุณพูดจาต้องบอกเลยว่าภาษาพัฒนาไวมาก
โอ๊ยขอบคุณครับ <chuckles>
ไกลมากเก่งมากเอาจริงๆเอาจริงๆคือภูมิใจเลยนะคะแต่เนี่ยครูก็ไปนั่งคิดด้วยนะว่าเอออะไรทำให้สไปซ์เก่งขึ้นขนาดนี้จากคนที่มาตอนแรกๆอาจจะไม่มีความมั่นใจฟังไม่รู้เรื่องหรือมีปัญหาต่างๆนานาหลายอย่างต้องมาแก้ไขกันนู่นนี่แต่ว่าทางนี้คือหนึ่งอ่ะมันคือความตั้งใจของคุณความพยายามของคุณอันนี้ไม่ต้องถามถึงแต่สองก็คือเทคนิคที่มันควรเป็นคือคุณเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณใช้ภาษาอย่างเต็มที่ไปทำงานจริงไปเล่นกีฬาจริงมีเพื่อนจริงมีสังคมจริงแล้วมันเร็วมากแล้วมันดีมากแล้วเขาพูด Bayerisch แล้วคุณครูฟังไม่รู้เรื่อง ครูต้องถามแปลว่าอะไรคะ อะไรอย่างนี้
ที่นี่พูดไบริสครับ <chuckles>
ภูมิใจมาก คราวนี้ท้ายที่สุดของการคุยกันในวันนี้ เดี๋ยวรอเกิดว่าถ้าเปลี่ยนอาชีพไปเรียนอะไรใหม่ๆ ถึงตอนนั้นครูมาคุยอีก ครูชอบ วันนี้อยากจะให้สไปซ์นะคะ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหลายๆคน เพราะบางคนก็มีความฝันเหมือนสไปซ์แล้วก็อาจจะคิดว่าตัวเองไม่พร้อม เราก็ไม่ค่อยมีเงิน ความสามารถในการเรียนภาษาเราก็ไม่เก่งหรือเปล่า แต่ครูเชื่อว่าสไปซ์เป็นหนึ่งคนน่ะที่อาจจะเคยรู้สึกแบบนั้นมาทั้งหมดแล้ว แต่ก็ผ่านมาได้ทั้งหมดแล้ว อยากจะฝากอะไรไปถึงหลายๆคนคะเพื่อให้เขามีกำลังใจหรือว่าเขาเตรียมตัวยังไงดี
ของไปอย่างเงี้ยครับไปรู้ว่าแบบเหมือนตัวเองอะมีข้อจำกัดในเรื่อง ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับไปก็คือเหมือนแบบอะไรที่เป็นโอกาสในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับอย่างครูดาวก็ทำคลิปไว้ในDeutsch by DAO ใช่ไหมครับไปดูของครูดาวทุกอันตั้งแต่ผมยาวยันผมสั้นผมยาวผมสั้นจนเปลี่ยนชุดมาใส่ชุดซ้ำ
จนผอมจนอ้วน
<coughs> ก็ดูหมดอะไรที่เป็นฟรีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไปจะดูก่อนหรือว่าก่อนที่จะลงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับไปจะแบบเราทำงานมาก่อนแล้วมันเห็นค่าของเงินนะครับคุณครูมันก็รู้สึกแบบไปก็จะเตรียมตัวมาก่อนอย่างที่บอกครูครับไปจะอ่านทุกอย่างมาก่อนที่เราจะต้องเรียนหาข้อแบบเหมือนหัวข้ออย่างเช่น Thema ไหนบ้าง Grammar ไหนบ้างที่ไปจะต้องเรียนในคลาสนี้ไปก็จะอ่านทุกอย่างมาก่อนครับแล้วก็ลงเรียนแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ครับบางทีมีเครียดบ้างแต่ก็เวลาเครียดก็จะแบบเหมือนคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบไปหากิจกรรมทำไปวิ่งบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นเลยครับ
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครูขอสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะว่าหนทางไม่เคยง่ายเลยหนทางของสไปก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราลำบากเราหนทางเรายากเหลือเกินให้ลองทำให้เต็มที่ก่อนให้พยายามให้เต็มที่ก่อนอะไรที่ทำได้เลยให้ทำนะคะอะไรที่ยังทำไม่ได้พยายามเตรียมตัวเพื่อให้ไปสู่สิ่งนั้นวันนี้ทั้งสไปและครูต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่นั่งฟังเราสองคนมาจนถึงตอนนี้หวังว่าเรื่องราวของสไปสนุกนะ <laughs> ถ้ามีเวลาอีกสามารถคุยกันได้หลายชั่วโมง เรื่องราวของสไปจะเป็นประโยชน์แล้วก็ inspire ให้กับใครอีกหลายๆคนในคลิปต่อๆไปเราจะพาคุณไปเจอใครไปคุยที่ไหนก็ฝากด้วยไม่แน่วันหนึ่งอาจจะต้องไปคุยกับบอสหรือเปล่าผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจอ่อนๆให้สไปอีกทีนึงอ่ะ
ใช่ครับบอสบอสครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องจีบนักเรียนของเราหลายรอบไปขอบคุณสไปมากจริงๆสำหรับเวลาในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ
ขอบคุณคุณครูเหมือนกันครับ
เจอกันครั้งหน้ามาอัปเดตกันอีกวันนี้ครูและสไปไปก่อนที่นี่ก็ Auf Wiedersehen ไหมหรือเขาพูดอะไรกันอะ
เปียตีครับ
ไหนพูดไปสิ
เปียตี
<laughs> Tschüss.
<laughs>
Komischerweise ist dann, wenn ich selber sage, Deutsch ist super wichtig. Ihr solltet dann Deutsch lernen. Am besten, wenn ihr könnt, dann bis C1 oder so. Das ist gut für euch. Viele Leute sind skeptisch. Ah, Sie sind Deutschlehrer. Sie wollen gerne Werbung für Ihre Kurse machen. Aber nein, ich habe doch nicht gemeint. Ihr könnt gerne woanders lernen, egal. Aber Deutsch ist wichtig. Ja, aber manchmal, wenn ich selber online oder live sage, dann, naja.
Wird es nicht so geglaubt.
Genau.
มันมีคำหนึ่งคำว่าสับปะรดนะครับเป็นภาษาไบริสแปลว่าแบบ Überraschung ตอนแรกไปได้ยินไปคิดว่าเขาแบบพูดสับปะรดแบบอนานัสอะไรอย่างเงี้ยครับเขานี่เราพูดสับปะรดว่ะ
Aber es klingt identisch wie Ananas auf Thailändisch.
Sapperlot, oh, ist was passiert? Oh mein Gott.
<laughs>
Setz dich bitte hin
โอ้โหตายแล้วที่แบบ
ไอ้ก็ครูจะ hoch die มานั่งนี่
<laughs> เมื่อกี้ถ้าคนเขาฟังเนี่ยเขาจะมาเรียนกับครูใช่ไหมหรือว่าครูจะตั้งใจสอนนะ
แบบหนาวมากเลย แล้วถ้ามา แบบให้มันคุ้มค่าเรียนนะครับคุณครูมันเป็น motivation อะ
แต่ครูเข้าใจ
ไปว่าเราแบบถ้าเกิดจ่ายอะไรไปแล้วจะรู้สึกแบบ
ถูกเราก็เอาให้มันคุ้มแหละ
ฟิตสู้ตายอะไรอย่างเงี้ยครับ